ปรับกล้องให้เห็นตรงมันนั่นด้วยค่ะ
กูจีเบล กูไปเรียกคุณมา
เห็นวิวข้างนอกปะ
กระโดดลงน้ำเลย
เห็นข้างๆเฉย ถึงบางแสนแล้ว
เย
มีนาไม่เคยมาบางแสนเลย
้ ใช่ใช่ใช่ฉันก็จะกระโดดลงน้ำ
มีเงินเคยมาแล้ว ถึงบางแสนแล้ว อ้าว แม่ระวังข้างหลัง ให้เขาเดินไปก่อน รับจูงก็ได้นะ
อันนี้ฝากมั้งอันนี้ฝากคนนั่ง
อ่ะ ไปไงก็ไป แม่มีนายอมให้คุณแม่จูงนะคะ ดู แล้วเรา น้องเอฟ เราจะไปจูงมีนาไหม เราจะไปจูงมีนาไหม
ไม่
ทำไมเรา
เราอะ เรากระโดดลงน้ำเลย
เก่งมากเลย เดินไปดิ
ไปลูก
ไปลูกมีนา
ไปหมุนนอกไปหมุนนอก รถปิดปากก็หมดอ่ะไม่มีปิดเลยเหรอเดี๋ยวตำรวจมาจับเดี๋ยวมันเป็นไร
เอ้ยไม่ ว้าว ว้าวหมึกเขาน่ากินมาก
ลงล่างแล้วนะ
มีนาไม่เคยเห็นทรายหรอก
นี่คืออะไรอ่ะ
<laughs> มีนาเกลียทราย <laughs> เอ้ยคุกปล่อยมัน ปล่อยมันเถอะ ปล่อยมัน
ขึ้นรถมานี่
เฮ้ยเข้าตา
เรียบร้อยปล่อยมัน
ปล่อยมัน
เข้าตา
ดูครับ มีนาไม่เคยมาเห็นทรายครั้งแรก อุ้ยอุ้ยคุยคุยคุย <laughs> นี่แหละอยากได้ภาพโอ้ยวิ่งวิ่งวิ่ง เอ้ย เราจะลองโอ้ยวิ่งมีนาลองโดนน้ำทะเลครั้งแรกนะคะ เอ้ยกลัวกลัว มีนายังไม่เคยกินน้ำทะเลเลย เอ้ย เค็มเค็ม เค็ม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 ปากเลยดิ ได้มาถึงโดนน้ำทะเลแล้ว เป็นไงเค็มปิดปีเลย ไปไป เดินไปดิ อันนี้เป็นครั้งแรกของมีนาเลยนะที่ได้มาบางแสน โอ้ยคุกคุก <laughs> เหมือนมันได้กลิ่นอะไรแบบ ปล่อยเชือกยาวๆดิมันมัดกันอยู่ก็มันมัดกันอยู่ ฉี่ฉี่ <laughs> ตอนนี้เราอยู่บางแสนโซนหมู่บ้านชาวประมงนะคะ ก็จะเข้ามาลึกหน่อยนะจากปากทาง จากสามแยก เรือนะคะ ก็เข้ามาลึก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 ข้างในนี้ยาวมาเรื่อยๆตรงหาดวอนนะคะมันก็จะ เป็นหมู่บ้านชาวประมง นี่คือบางแสนนะ เนื่องจากว่ามีเงินไม่สามารถมาที่นี่ได้นะคะวันนี้วันเสาร์แล้วก็คนเยอะมากนะคะ เราก็เลยเอามาได้แต่มีนาเนาะใช่ไหม
ใช่
ต้องให้มีเงินอยู่บ้าน
ใช่
เพราะว่ามีเงินดุมากนะคะ
ใช่ครับ
มีเงินเขาดุมากก็เลยเอามาได้แต่มีนาเนาะ
ใช่นี่ เล่นกับยายอยู่
แล้วก็มีนาน่ารักตรงที่มีนาไม่กัดน้องนะคะ <laughs> ไม่กัดน้องเป็นเพื่อนกันเลยมีนาเก่งมากเลย ให้น้องเอฟจูงน้องเอฟลองจูงดิ จูงตรงเนี้ยจูงตรงดินนี่ อย่าปล่อยเชือกนะ เดินเดินไปอย่างนี้ ไปเลยแม่เดินไปนู้น
อย่าปล่อยเชือกนะ
ไปแล้วไปแล้วอุ้ยมีนาชอบโอ้ยหัวจะทิ่ม อย่าไปกระชากคอเขาเดินเดินไปดิ เดินไปเดินไป วิ่งมา โอ้ยเก่งมากเก่งมาก
หนูจะเพิ่งออกถนนนะลูก ข้างล่างนี่ ข้างล่างนี่
ไม่ตื่นคนนะคะไม่ตื่นคน
ข้างล่าง สนุก
อันนี้มามัดเอว นี่คนหรือหมาติดคุย
หรือเป็นหมาเลยทีนี้
คุยเป็นหมาเลย
เดี๋ยวคนน่ะมันจะวิ่ง
อย่างนี้คุณเป็นหมู
อ้าวไป ข้างล่างข้างล่าง
หายต่อ ไปดิ ไปดิ
น้องเอฟมางี้เอฟอยู่หลังลุงป๊อปมีนาอยู่หน้า สวย ไปเลย เดี๋ยวหยุดก่อนแป๊บนึง
เดี๋ยวแป๊บนึงให้มีนาเดินในนี้
เอาไปดิ ไปดิ
จะไปดักหน้ามันสิ ไม่เป็นไรมาเดินนี้
โอ้ย
โอ้ย ให้มีนาขึ้นข้างบน
ไปดิขึ้นมาเร็ว ขึ้นมาเร็ว เร็ว
ขอมาถ่ายหมาแป๊บนึงลูก แล้วก็ยังฮึบอยู่นั่นแหละ
ฮึบไง ไป ฮึบ
สวย เดินมางี้ดิเดินมางี้ นี่นะ เก่งเก่งเก่ง เก่งสวยมาก
เออ
เก่งมากลูกเก่งมากเก่งมากเก่งมาก ตอนนี้บางแสนเปลี่ยนไปมากเลยนะคะไม่ได้มานานมาก คือมีการปรับปรุงให้สามารถนั่งตรงชายทะเลได้สบายๆเลยค่ะ แล้วก็วันนี้ที่มาน้ำไม่ค่อยใสเท่าไหร่ แต่ดูมีนาชอบมากเป็นครั้งแรกของมีนาที่ได้มาที่นี่ มีเงินเคยมาแล้วแต่อันนี้เป็นครั้งแรกของมีนาเนาะ ดูมีนาแปลกใจแล้วก็มีความสุขมากเลยค่ะ เดี๋ยวพากันไปดูวิวของบางแสนนะคะ สนุกไหมมีนา เดูมีนา
ว่ามีนานเลยมั้ง
<laughs> มีนาไม่สนใจเสียงของเราเลย สนใจแต่สิ่งรอบข้างนะคะแปลกตา ไป เฮ้ยยังมีนายืน หันด้านข้างไหมป่ะ
เดี๋ยวเพิ่งลงอยู่เฉยนี่
อ่ะโอเค สวย เออ สวยงามสวยงามโอเค ไป เด็กเยอะ เป็นไงบ้างวันนี้มากับมีนา
สนุกแต่อยากเล่นน้ำทะเล
เล่นไม่ได้
น้ำขุ่น
น้ำสกปรก ไป ก็เดี๋ยวสรุปตรงนี้เลยนะคะมีนาเก่งมากนะมีนาสามารถมาที่สาธารณะที่มีคนเยอะแยะมากมายได้นะคะ
ไม่มี
ป้าโอถ่ายหนูนะ
เดี๋ยวก่อน ก็คือโดยที่ มีนาไม่มีแว้งเนาะ ไม่แว้งไม่กัดไม่อะไรไม่สนใจคนอื่นเลยนะคะเก่งมาก
น้ำ
ไม่ค่อยเลยอ่ะ
หิวน้ำแล้วมั้งเนาะ ไปเดี๋ยวพามีนาไปกินน้ำกันดีกว่านะคะ
ป้าโอถ่ายหนูอยู่นี่ แล้วป้าโอถ่ายตรงนู้น
ละเดี๋ยวไปดูกัน สวยสวยสวย โอเค
มานี่มานี่มาลูก
ไปลูกไป
มันอยากเดินตรงหญ้า
ตรงเนี้ย มาห้ามขี่เดี๋ยวตกไปขี่มาเร็วลุกขึ้นมา มาเร็วเดินไปเดินไปเดินไป มานี่
มาเร็วเร็วเร็ว
ดูดิน่ะ
กินอะไรกินอะไรใหญ่เลยอ่ะ
เฮ้ยระวัง
เล็บไม่ตัวนะ เจ้าถิ่นเจ้าถิ่น มาเจอเจ้าถิ่น
น่ารักเลย
เอ๊ะ
บอกว่าเล็กกระตูนะบอก
ไปแล้วค่ะไปแล้วค่ะ ระวังรถ มีนาสลบเลยจ้า